ครูน้ำครูวันเป็นครูที่สุดยอดของระบบในโลกออนไลน์นะคะ เด็กเรียนที่บ้านเหมือนกับครูน้ำอยู่ที่บ้านกับเขาเลย ให้ความรู้เข้าใจทุกอย่างและสามารถโต้ตอบกันได้ แชทกันตอบกันได้ทันที คุณแม่นงรักพิรมวงศ์ค่ะ เป็นแม่ของน้องไมดรีมนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กหญิงพิชาพรพิรวงศ์ค่ะหฤทัยค่ะเชียงใหม่
ลูกบอกว่าการสอนนะคะบอกเลยว่าครูน้ำครูวันสุดยอดเข้าใจมากกว่า คุณแม่ก็สังเกตลูกเรียนนะคะครูวันแทบจะบอกทุกอย่างที่มีในตัวของครูวัน
คุณน้
และครูน้ำก็บอกวิธีการทุกอย่างที่ครูน้ำต้องการให้เด็กมี คุณแม่เห็นอย่างนั้นไม่ผิดหวังเลย คุณแม่ก็ไปแนะนำคุณครูที่โรงเรียนเพิ่มเติมแนะนำเด็กด้วยค่ะว่าถ้าเธอสนใจจะเรียนนะครูแนะนำ
คุณ
Together นี่แหละ ไม่ดีให้ความสนใจในการเรียนมากขึ้นคอยเรียนทบทวนในสิ่งที่เขาไม่รู้อะเป็นความรู้ที่ใหม่สำหรับในดีมครูน้ำควรมีเทคนิคยังไงเนี่ยโดยที่ไม่รู้มาเลย
ค่ะ
ก็เป็นความรู้ใหม่มากมาย ความรู้ใหม่ของไมดรีมนี่คุณแม่ให้เป็น 80% เลยค่ะ Together ที่สอนมาทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์เพราะในเนื้อหาในเล่มที่เด็กเรียนมันก็เป็นเนื้อหาธรรมดาพื้นๆทีนี้เทคนิคที่เราได้อะค่ะเอามาประกอบการเรียนก็ทำให้อัปเกรดขึ้นได้ สิ่งที่คุณแม่พอใจคือพอมาทดลองสอบของโรงเรียนยุพราชเนี่ยคือ1,000 กว่าคนเนี่ยได้300กว่าถึงแม้ว่าไม่ติดเพราะว่าเขาเอาแค่80คนแม่ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่พอรอบที่2เป็นโครงการพิเศษคุณแม่ก็เข้าใจว่าเป็นเด็กที่เก่งอยู่แล้วเข้ามาสอบในจำนวน500กว่าคนน้องได้ลำดับที่100กว่าคุณแม่ก็โอเคละรอบที่3นี่ก็ไปอีกนะคะลูกอยากไปเองก็อยากไปก็ไปเพราะเขาบอกว่าตอนนั้นที่ลูกไปนะเนื้อหามันเป็นของม.1 ลูกไม่รู้เรื่องเลยพอได้เรียนกับครูน้ำครูวันลูกบอกว่าอันนี้แหละแม่ข้อสอบที่หนูไปมันมีตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณแม่ก็เลยว่าอ่ะเป็นขนาดนั้นเลยเหรอลูกเขาก็บอกว่าจะเอาความรู้ที่เรียนกับครูน้ำครูวันที่ได้เนี่ยมันเป็นข้อสอบของโรงเรียนที่เขาไปสอบเข้ามันเป็นของม.1 ก็คุณแม่ก็อันงั้นเรียนเพิ่มก็เรียนไปเดี๋ยวนี้อยู่ในข้อที่3ค่ะ การสอบของลูกนะคะเราจะไม่กดดันลูกนะให้ลูกทำอย่างเต็มที่อย่างตั้งใจถึงแม้ว่ามันไม่ได้ดั่งใจคุณแม่เราก็ต้องเข้าใจลูกเนาะให้ความหวังกับลูกแล้วกำลังใจจะมาและสติเขาก็คงจะมีความตั้งใจคงจะเพิ่มขึ้นความสำเร็จก็จะตามมาอย่างน้อยการเรียนนะคะถึงแม้ว่ามันไม่ได้ดั่งใจมันก็เป็นการอัปเกรดนะคะเท่าที่คุณแม่เห็นไม่ดีเนี่ยผลการเรียนดีขึ้นคะแนนดีขึ้นถือว่าสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ววันที่24นะคะขอให้มีกำลังใจเต็มที่ทำข้อสอบให้เต็มที่เอาความรู้ที่ครูน้ำครูวันมาสอนดึงเข้ามาแล้วก็พยายามวิเคราะห์ให้ได้มันไม่ยากเกินความสามารถหรอกลูกถ้าเราตั้งใจนะคะ ครูน้ำครูวันเป็นครูที่สุดยอดของระบบในโลกออนไลน์นะคะเด็กเรียนที่บ้านเหมือนกับครูน้ำอยู่ที่บ้านกับเขาเลยให้ความรู้เข้าใจทุกอย่างและสามารถโต้ตอบกันได้แชทกันตอบกันได้ทันทีแม้กระทั่งการเรียนจบไปแล้วครูวันกับครูน้ำก็ยังติดตามผลยังมีทีมงานที่คอย support ให้กำลังใจคอยถามว่าน้องเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยดีมากค่ะคุณแม่ชอบนะคะ
ครูน้ำครูวันสำหรับหนูนะคะเป็นครูที่สอนได้ดีมากค่ะทำให้หนูเข้าใจ ทำให้หนูมีความรู้มากขึ้น ขอบคุณพี่ๆทีมงานที่คอย support หนูคอยส่งคลิปส่งอะไรที่หนูไม่เข้าใจให้หนู Together มันดีจริงๆค่ะ
ฝากขอบคุณคุณน้ำครูวันด้วยนะคะ ว่าขอให้ทำสิ่งที่ดีๆอย่างนี้ตลอดต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ